สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็กลับมาจากเยี่ยมคุณตาเนาะ เมื่อเช้าก็ไป อนามัยไปรับยา กลับมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยก็ จะนั่งพักผ่อนก่อนจ้ะ หมอเขาบอกว่า ไตเริ่มมาแล้วยาย ไขมันก็เยอะ ทุกอย่างให้ลด เค็ม แล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอ พอดีไปหาคุณตาก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ รู้สึกว่าอาการอ่อนเพลียนะคะ ก็วันนี้ก็มา คุยกับ เพื่อนๆจ้ะ วันนี้ก็ อากาศก็ร้อนด้วยค่ะ มีการเหนื่อย อ่อนเพลีย ก็ไม่เป็นไรเราสู้สู้อย่างเดียวนะคะ สวัสดีจ้า